สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมรถเหล็ก เอ็ม เจ นะครับ รถเหล็ก วันนี้เรามีล้อสุ่มมาเปิดให้ดูกันนะครับว่าจะได้เป็นอะไรนะครับ ล้อสุ่มวันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าจะได้รถสวยๆแร่ๆหายากหรือเปล่านะครับ ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีนะครับเซเว่นมันไม่มีทุกเซเว่นนะฮะผมลองไปละ บางเซเว่นก็มีบางเซเว่นก็ไม่มีนะครับ ก็ต้องเดินหากันหน่อยนะครับบางเซเว่นไหนมีก็ ต่างจังหวัดนี่เห็นบ่นกันว่าหายากนะครับ แต่กรุงเทพนี่ก็พอหาได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีทุกเซเว่นนะครับ มาตามสูตรนะครับเดี๋ยวเคาะก่อน <laughs> ไม่รู้เคาะทำไม ตืดตืดมานะครับอะไรเอ่ย จะได้อะไรกระบะหรือเปล่าอยากได้กระบะอยากได้กระบะ ดีแม็ก ดีแม็ก ว้ายรถหงายท้องครับ รถอะไรวะหงายท้องเลย อ่า วิรถโบราณครับ รถโบราณ รถโบราณนะครับรถอะไรเนี่ยอืมมีตายี่ห้อด้วยมาเจเลตสีสวยอยู่นะครับ สีเหมือนธงชาติเลย อ่าเปิดประตูได้เดี๋ยวมาดูก่อนว่ารุ่นอะไร รุ่นรถกับปีที่ผลิตนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอืมอืมผลิตปีสองพันยี่สิบสามนะครับสิบหกเดือนสิบ สองพันยี่สิบสามก็ปีที่อุ้ยก็นานแล้วนี่นะนี่มันยี่สิบห้าแล้วเนาะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็น่าจะเป็นรถเก่านั่นชื่ออะไรเอ่ยรถรุ่นนี้ชื่อของเขาคืออ่ะทำไมไม่มีชื่อ ดี เอส สิบเก้า ครับ ดี เอส สิบเก้า รถอะไรวะ ดี เอส สิบเก้า ยี่ห้ออืมน่าจะเป็นสีตองเห็นตรงนี้มีตาอยู่ ตรงนี้มีตาอยู่ครับ ตาสีตอง สีตอง D ดี เอส สิบเก้า เป็นรถโบราณนะครับ ต้องไปหาข้อมูลดูแล แต่สวยอยู่นะครับ ทุกวันนี้ยังมีวิ่งกันอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เปิดประตูได้ด้วย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ตามหากระบะกันต่อไปกับ จี ที อาร์ นะครับ อีจับ จี ที อาร์ นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีล้อสุ่มไข่สุ่มของรถเหล็ก MJ นะครับ เป็นรถสะสม เป็นรถโมเดลเนี่ยครับ ก็จะมาทำคลิปให้ดูกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ